สวัสดีครับกับผม นายพรชัยเขียวขำนะครับเป็น คณะกรรมการนะฮะชุดเครือข่าย ชาวสวนมะพร้าวจังหวัดประจวบนะครับ ประเด็น ในวันที่สิบสามที่เราได้ไปประชุมกันที่ หมู่สองเขาล้านทับสแก นะพี่น้องชาวทับสแกเนี่ยได้ เสนอนะฮะในเวทีว่า ควรจะผลักดันมะพร้าวเนี่ยให้มันเป็นพืชเศรษฐกิจ ท่านสสก็ได้สอบถามกับพี่น้องท่านนั้นว่า ผลักดันให้มันเป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีผลดีผลเสียอย่างไรนะฮะ พี่น้องทับสแกก็ได้อธิบายให้กับท่านสสปรมวล วงศ์ถาวราเดชได้ เข้าใจนะครับว่าการที่มะพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะมีหน่วยงานภาครัฐได้เข้ามา สนับสนุนแล้วก็ให้ ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการ วิจัยหรือว่าศึกษาอะไรต่างๆก็ เขาก็จะมีงบประมาณมาให้อย่างเต็มที่นะครับ อันที่สองนะฮะ ตัวกับผมเองนะฮะก็สอบถามทางพาณิชย์จังหวัดนะครับว่ามีการตรวจสอบอย่างไรในการที่มีมะพร้าวมากระเทาะในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ก็ ตอบไม่ชัดเจนนะฮะ อันนี้ ก็ฝากไว้ว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้านะครับก็ขอให้ ท่านตอบให้ชัดเจนอีก